สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เก้าโมงสามสิบเอ็ด นาทีนะครับ ข่าวแรง ทวิตเตอร์ วันนี้ก็จะขอ เอ่อ บันทึก แฮชแท็ก ม็อบสามกรกฎาคมหกห้า กันนะครับ เมื่อวานนี้มี บิดไล่ลุงนะครับจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสู่ลานคนเมืองนะครับ มาเริ่มแบบติดอันดับกันดีกว่า เมื่อวานนี้ว่ากันว่าเป็นม็อบของคุณจตุพรนะครับ แต่ก็มีการ ผสมโรงกันนะครับ กับ กับ ทีมยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เอามาดูกันเริ่มกันเลยนะครับ คณะราษฎรสเปซนะครับ ทีมงานจัดม็อบที่ลานคนเมืองได้มาทำการห้ามไม่ให้ มวลชนชูป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง แต่ไม่เป็นผลนะครับ อืม ก็คือ <coughs> ม็อบคุณจตุพร ไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับ ราชสเปซนะครับ หลังจากมีปัญหาเรื่องการชูป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ได้มีมวลชนนำเก้าอี้มาล้อมประชาชนทำให้การชูป้ายเพื่อไม่ให้ทีมงาน ผู้จัดนะครับนำประชาชนชูป้ายลงมานะครับ อันนี้หน้าลานคนเมืองนะครับ เออ มันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ม็อบ ม็อบไม่เหมือนกันแล้วทีนี้ คุณเจนิสบอกว่าจะทวงคืนพลังงานไปทวงหน้าปตท.เลย ไม่ต้องมาพล่ามที่ลานคนเมือง ให้ไปถามอิยุทธว่าภาษีน้ำมันเข้าก็ลดลงแต่ทำไมแพงขึ้น งงน้ำมันหายไปไหนหรือถูกยักยอก คณะราษฎรสเปซครับตำรวจได้ทำการยึดป้ายของมวลชนนะในลานคนเมือง โดยข้อความในป้ายเขียนว่ายกเลิกหนึ่งสองพูดถึงไม่ได้ก็ไม่ต้องมีนะครับ คุณลิตเติ้ลชาขายป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองปล่อยนักโทษการเมืองนะครับเมื่อวานนี้ ลานคนเมือง บิดไล่ลุง พี่น้องชาวเมียนมาบอกว่าสถานทูต เมียนมาในไทยดีแต่ขูดเลือดขูดเนื้อไม่เคยช่วยอะไรเลย ชาบูปฏิวัติ อันนี้เจ๊จุกเจ๊จุกของสามเจ๊จุกนี่อยู่อยู่ตรงข้ามกันนะฮะ เจ๊จุกสลิมว่าแก๊งสามกีบ ไปทะเลาะกับม็อบจตุพรทนายนกเขาซะงั้น ก็ขอขออนุญาตจากผู้ว่ากทมอย่างถูกต้องมีเวทีนั่งให้มวลชน แต่อีเขียวดันไปชูป้ายยกเลิกหนึ่งสองในงานพอเขามาไล่ก็ให้ไปที่อื่น กลับไปโวยวายและด่าเขาทะเลาะกับตำรวจไม่ได้ก็ไปทะเลาะ กับเสื้อแดงแล้วกัน อืมมีภาพตรงนี้เนี่ยหน้าลานคนเมืองครับ อ่ะดูต่อ เจ๊จุก ไปยืนชูป้าย หน้าเวทีเรียบร้อยห้าห้าเจ๋งดอกจิกยืนปวดหัว ไปไม่เป็นเลย เสื้อแดงก็ไปใช้สิทธิตามประชาธิปไตยแต่ทำไมแก๊งสามกีบถึงไปละเมิดสิทธิคนอื่น แบบนี้เขาเรียกว่ากีบเผด็จการค่ะ อ๋อเนี่ยเจ๋งดอกจิก แนวคิดคนละแบบนะแนวคิดคนละแบบ ไปดูในไลฟ์กันเองว่างบ มาจากไหน มีเวทงเวทีอะไรหลายอย่าง คุณณัฐพงศ์นะครับเมื่อวานนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาที การปักหลักค้างคืนณ ศาลอาญากรุงเทพใต้คืนที่สามตลอดคืนมีเจ้าหน้าที่มาตรวจพื้นที่หน้ากิจกรรม ใช้ปักหลักอยู่ตลอด
ครับ อ่าเมื่อกี้ก็มีอ่าสืบนะครับสองคนเมื่อกี้เนี่ยมา
อันนี้เกียมอุดมไม่ก้มหัวเผด็จการ อาสาตำรวจสน.ปทุมวันเริ่มสังเกตการ อาสาคนหนึ่งพูดว่ามันดู มันดูไม่ดีอ๋อนี่มีมีม็อบนักเรียนด้วย ม็อบนักเรียน เรื่องอะไร เกียมอุดมเสรีทรงผม คุณเจนิส ยืมโพสต์จากมิตรสหายท่านหนึ่ง ไม่มีคนเลยเหรอเนี่ย บอกมีค่ารถ เพิ่มเติมม็อบวันนี้ห้ามป้ายหนึ่งหนึ่งสองนะครับ เพิ่มเติมหงาก็มารอบก่อนยังเชียร์ประยุทธ์ด่าสามกีบกันอยู่เลย สรุปไม่มีคนเลยเหรอเนี่ย อันนี้ที่เชียงใหม่พราย นี่ม็อบเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่พรามก็เรื่องเพศสภาพนะครับเพศสภาพสมรสเท่าเทียมอะไรประมาณนั้นนะ คุณมนรสทนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีปักหลักหน้าศาลอาญากรุงเทพใต้คืนที่สี่ เรียกร้องคืนสิทธิประกันตัวให้ประชาชนคืนนี้อยู่กันไม่เยอะวันก่อนมีคนมาป่วนด้วย ส่วนตอนนี้สถานการณ์โดยรวมปกติค่ะ หน้าเรือนจำเมื่อวานนะครับหน้าเรือนจำ หน้าเรือนจำนี้เข้มข้นอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ คุณเจนิสขอบคุณผู้เสียสละความตายส่วนตัวไม่มากก็น้อยแต่ด้วยพลัง อ๋อ นี่มีป้าเป้าก็มานั่งเลยนะ ขอบคุณไทยทีวีนิวส์นะครับ พลเมืองโต้กลับลานอากงเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็ หน้าศาลฎีกานะครับ หน้าศาลฎีกา นี่ลานคนเมือง สิบเจ็ด สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ม็อบนิวส์ ลานคนเมืองคือหนึ่งในเจ็ดสถานที่ในการชุมนุมสาธารณะของคนทุกกลุ่ม และมีการชูป้ายแสดงสิทธิ แสดงความคิดเห็นคือเสรีภาพทำก็ได้เมื่อตำรวจเข้ามายืนขวางเหมือนกัน จุดไฟลงกองเพลิงให้ลุกอีกครั้ง จริงๆก็ไม่เป็นไรนะ แค่ชูป้าย อันนี้พี่อเล็กโชครุ่มพฤกษ์นะครับ หน้าศาลอาญากรุงเทพใต้ เชียงใหม่เสร็จกิจกรรม อ๋อ นี่ไง นี่ไง สิบห้านาฬิกาเริ่มเคลื่อนออกจากอนุสาวรีย์ชัย รักทักษิณ รอบนี้สามกีบ เจ๊จุกนะ คือชนกลุ่มน้อยมากๆ ระวังลุงป้าตบเอา อ๋อ นี่คุณจตุพร รัฐบาลตู่ช่อฉน ปล้นคนไทยกลุ่มพลังงาน ทวงคืนพลังงาน ทนายนกเขา นี่ก็มี พี ที วี นะ พี ที วี เช้าวันที่สี่ สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วทะลุแก๊ส มวลชนอิสระนอนปักหลักอยู่ที่ศาลอาญาเพื่อทวงสิทธิประกันตัวให้นักโทษการเมืองมาได้ สามวันสามคืนแล้ว อันนี้ลานคนเมืองนะครับ มีคุณสมยศและไบร์ทชินวัตร ตั้งโต๊ะลงชื่อยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองครับ เข้มข้นมากนะครับ สมยศไบร์ทชินวัตร อันนี้ชวนลุมด่ามินออนไลน์ครับและเผด็จการในวันเกิดมันเมื่อวานนะสามกรกฎาคมสถานทูตพม่า ม่อนอาชีวะในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หน้าศาลอาญารัชดาก็มีนะครับ โทษครับ โทษ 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 คณะราษฎร ภาพบรรยากาศ ม็อบชาวพม่าในไทย We need democracy คณะหลอมรวมประชาชนนำโดยจตุพรพรหมพันธ์นิทรล้ำเหลือบอกว่าจุดประสงค์วันนี้เพื่อแสดงออกเรื่องพลังงานเท่านั้น ส่วนใครจะมาชูป้ายจัดกิจกรรมอะไรไม่เกี่ยวกับพลังงานให้ตำรวจดำเนินการตามจับกฎหมายได้เลย กิจกรรมที่ไหนก็ช่างมันเพราะมันไม่มีราคาตั้งแต่แรกละ The Reporter นะครับบอกว่าวิดวุ่นชูป้ายยกเลิกหนึ่งสองทวนสิทธิประกันตัว กลางเวทีทวงคืนพลังงานแกนนำประกาศขอนำป้ายลงแน่จริงเดินไล่ประยุทธ์สามวันเจ็ดวันอย่าให้อายเด็ก ประเทศไทยต้องมาก่อน นี่คุณจตุพรก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ทนายนกเขานี่เป็นกปปสเก่าหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ หงาคาราวานใบชินวัตรปราศัยยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองลานคนเมือง โอ้โห อันนี้เข้มไปเลย แม้คนน้อยแต่มากด้วยพลังนะครับ พี่อเล็กว่าไง
ที่ใช้เลือกพรรคที่เข้าท่าให้แค่ใบเดียวเมารวมกันมาสอสอคำนวณหาตามสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ถ้าบังคับใช้มีมาตราเปิดให้แก้คงยากกว่าลิงแก้แหและผมจะชี้ให้เห็นต้องมีผู้พักเห็นชอบเป็นเกณฑ์ต้องมีเลยกาสองใบ
ศิลปินเพื่อประชาธิปไตยจริงๆนะครับพี่อเล็ก เขาได้รับการคารวะจากผม เชียงใหม่พลาย เชียงใหม่พลายมีหลายจังหวัดนะครับ จังหวัดใหญ่ๆหน้าเรือนจำ อันนี้ที่เชียงใหม่หยุดยืนหยุดทรราช ม็อบร้อนอเมริกา อ่ะ เรามองขึ้นไปดีกว่าวลันชัยโชคชนะพานุพลจากนอก สามร้อยรวมกันตรงนี้ เอ้า สามร้อยมารวมกันตรงนี้พลาดหัวข่าว พลาดหัวข่าว ไม่ระยำแซะ ไม่ระยำอ๋อคงจะเปลี่ยนจากระยองเป็นระยำนะ แซะจตุพรม็อบสามร้อยว่ารู้ได้อย่างไรสามร้อยเคยรับจ้างมาเหมือนกัน <coughs> โทษครับ ไม่น่าเชื่อนะ เปลี่ยนไปอ่ะประชาชนปลดแอกเผด็จการนะโง่เก็บตกม็อบสามกรกฎาคมน้ำมันแพง เพลงเก่งของคนเสื้อแดงไปชุมนุมที่ไหนต้องได้ยินเจ้าของคลิป
น ฉันมันเป็นคนเสื้อแดงถูกแทงก็ต้องให้แดงไว้ก่อนแผ่นดินไทยจำต้องเป็นไฟรุ่มร้อนเพราะโจรสั่นคลอนห่วงจริง
อ๋อคนถือป้ายหนึ่งหนึ่งสองยืนอยู่ข้างหน้านะฮะ
ความอิจฉาคือต้นเหตุประชาชนตั้งโดนสั่นยิงรัฐบาลก็ไม่จริงใจ ฉันจึงต้องใส่เสื้อแดงสัญลักษณ์ต่อสู้เพื่อความเป็นไทย แม้ต้องตายฉันก็ไม่เคยหวั่นไหว
ที่เห็นวัดนั่นก็คือวัดสุทัศน์วัดสุทัศน์นะครับและเสาชิงช้า
เลือดเนื้อคนไทยสีแด
ด้านข้างก็เคยเป็นคุกเก่านะครับ
ง
ขังคณะรศร้อยสามสิบปัจจุบันเป็นสวนลุม สวนโรมณีนาถ ประชาชนปลดแอกมาดูปราศัยบางส่วนของเจ๋งดอกจิกครับ
ปัจจุบันนี้เติมหกร้อยเต็มถังเดือดร้อนไหมเดือดร้อน รถตู้ โดยสาร เคยเติมน้ำมัน สองพัน เต็มถัง ปัจจุบันนี้ต้องเติม สี่พัน เต็มถังชิบหายไหมครับพี่น้อง
อืม
แท็กซี่ เคยเติมแก๊ส ประมาณ สามร้อย ห้าร้อย เต็มถัง ปัจจุบันเติมเจ็ดร้อยชิบหายไหมครับพี่น้อง รถทัวร์รถบรรทุก แม้แต่เก๋งปิกอัพกระบะที่เราใช้ จะใช้ดีเซล จะใช้เบนซิน แก๊สโซฮอล อี สิบ อี เจ็ด อี ห้า อี บ้าอะไรก็แล้วแต่ ล้วนขึ้นราคากันทั้งนั้น แต่คนไทย ก็เฉย พอปตท.หรือว่าบริษัทน้ำมันประกาศว่าพรุ่งนี้จะขึ้นหกสิบสตางค์ ก็แค่ไปเข้าคิวตามปั๊มยาวเหยียดบนน้ำมันขึ้นต้องรีบเติม คนไทยอยู่กันได้แค่นี้แหละครับพี่น้อง แก๊สหุงต้ม สองร้อยแปดสิบบาทต่อหนึ่งถัง ปัจจุบันนี้สี่ร้อยแปดสิบ แม่บ้านพีทีวีบนอุบ และทุกคนก็บน แล้วเราจะเฉยอยู่ทำไมครับพี่น้อง
เราเป็นเจ้าของบ่อน้ำมัน มากเป็นอันดับยี่สิบสี่ของโลก มากกว่าดูไบมากกว่าคูเวต ประเทศนั้นๆเขามีน้ำมันเขาร่ำรวยกันทั้งนั้น มีแต่ประเทศบ้าเรานี่แหละ มีน้ำมันเยอะ คุณภาพดีที่สุด
ก็ไปตรวจสอบหน่อยสิใครเป็นเจ้าของสัมปทาน สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว ประชาชนปลดแอกเก็บตก สาม กรกฎาคมน้ำมันแพง
กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน
โอ้มี
คนใต้ฟ้าเดียวกัน
จิตใจเหี้ยมหาญมากนะครับน้องผู้หญิงคนนี้
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน หาก
ครับ ก็จะ ลองดูวิดีโอซิมีอะไรเพิ่มบ้าง เจ๋งดอกจิกดูไปแล้วสถานทูตเมียนมา อ่ะโอเคนะครับแฟนรายการก็คือม็อบสามกรกฎาคมหกห้านะครับ ขอบคุณทุกความเห็นที่ผมได้อ่านขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ